สามท่าออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุให้แข็งแรงทำง่ายๆได้ที่บ้าน ท่าที่หนึ่ง หาเก้าอี้ที่มีพนักพิงเพื่อลดอาการปวดหลัง เหยียดขาขึ้นกระดกปลายเท้าเล็กน้อย เกร็งกล้ามเนื้อบริเวณต้นขา แล้วก็นับค้างไว้ หนึ่งถึงสิบ เป็นหนึ่งเซต สามารถทำซ้ำ สองถึงสาม เซต ท่าที่สอง หาที่จับให้มั่น เขย่งเท้าขึ้น และเกร็งค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ เป็นหนึ่งเซต สามารถทำซ้ำ สองถึงสาม เซตได้เช่นเดียวกันค่ะ ท่าที่สาม หาที่จับให้มั่นเหมือนเดิม เหยียดสะโพกไปข้างหลัง แล้วก็นับค้างไว้ หนึ่งถึงสิบ เป็นหนึ่งเซต จากนั้นเหยียดสะโพกออกทางด้านข้างและเกร็งกล้ามเนื้อสะโพกค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ เหมือนเดิม สามารถทำซ้ำ สองถึงสาม เซตได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะ สามท่าออกกำลังกายง่ายๆ ที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้เองที่บ้าน เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกและขา ถ้าทำตามนี้นะคะ รับรองกล้ามเนื้อแข็งแรงไม่เสี่ยงหกล้มแน่นอนค่ะ